ตอนนี้นั่งพับเพียบนานไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดพุงค่ะนะคะ อูน่ารักบอกกำมือพ่อไว้เลยค่ะดูค่ะอูขอกำมือไว้แล้วขออูขอ เอ้ยขอบอกว่าขอกินหน่อยหนูขอเลยยกขาน่ารักด้วยโอ้โหนั่งลงแล้วทำไงโอ้โห สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดียามเช้านี้นะคะ เช้านี้เด็กตาแป๋วเปิดฝาชีเลยค่ะอันดับที่1นะคะ หิวข้าวเหลือเกินค่ะนะคะ กินกล้วยกันยามเช้าก่อนค่ะ ที่แรกว่าจะให้นั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่เลยนะคะ แต่ว่าเก้าอี้ไซส์แป๋วแหววยังไม่มีนะคะ กินกล้วยด้วยกันก่อน กินกล้วยด้วยกันก่อนค่ะพี่ๆนั่งเดี๋ยวตอนนี้นั่งพับเพียบนานไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดพุงค่ะ นะคะอูน่ารักเอ้ยน่ารักจริงเลย คนเก่งคนเก่ง โอ้ยดื้อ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  โอ้ยงัดทางงัดในบ้านค่ะงัดทางงัดในบ้านแล้วพี่ๆสังเกตดูพุงนะคะกลมดึดแนมดึบดับเลยนะคะพี่ๆหุ่นนี่ปึงปังเลยนะคะ เออเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ สายสะโพกก็ได้สายสะโพกก็ได้ กวักขอกวักขออุ้ยส่งเสียงก็ได้นะ โอ้ยจังแม่นเนาะ หมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดแป๋วรู้แป๋วรู้ว่ายังไม่หมด ไปแอบกินต้มไก่แม่ในหม้อไม่ได้นะ
เอาลงงัดงัดก่อนงัดยังไง งัดงัดก่อนงัดให้พ่อดูก่อนนะงัดก่อน
แล้วดูพุงค่ะดูพุง
งัดดิงัดงัด
แล้วดูพุงนะคะ
งัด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 
โอ้งัดทางงัดงัดทางงัดขอกล้วยค่ะดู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  ควงมือพ่อไว้ด้วยค่ะกำมือพ่อไว้กลัวไม่ได้หม่ำนะคะโอ้นางหิวหม่ำมาก นางหิวหม่ำแรง เอางัดทางงัดฝั่งนี้หรอโอ้ยกขายกขาโอ้ โอ้ยถ้าพ่อไม่เคยสอนก็มาหมดเลยนะคะพี่ๆมาทุกท่านะคะมาทุกสเต็ปค่ะ โอ้ ให้แต่บอกให้แต่บอกไปได้หมดให้แต่บอก กำมือพ่อไว้เลยค่ะดูค่ะอูขอกำมือไว้แล้วขออูขอ เอ้ยขอบอกว่าขอกินหน่อยหนูขอกินหน่อย เอ้ยเนาะ
ใครอยากกินนอนลงก่อน
ใครอยากกินนอนลง อูกราบกราบถึงดินกราบถึงดินแล้วนอนลงเองเลยยกขาน่ารักด้วย โอ้โห นั่งลงแล้วทำไงโอ้โห ครบสเต็ปค่ะ ดูค่ะดูค่ะ โอ้ยทำเองหมดเลยค่ะหนึ่งจองอืดโอ้ ดูตาซะก่อนโอ้โห เก่งมากนะคะเก่งมากนะคะ
ดึงงัดงัด
เขารู้นะคะเขารู้ว่าเขาทำยังไงเขาอ้อนยังไงพ่อจะให้เขาหม่ำนะคะพัฒนาการก้าวไกลไปเร็วมาก <laughs>
จับขา ซ้ายก่อน
ฮึบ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 โอ้งัดทางงัดงัดทางงัด <laughs> โอ้ยจังแม่นเนาะ
ไหนจับขาเอามาจับขา
ชายชายชับ
ไม่เอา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 
เออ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 
ไม่เอายำแมงกิซอนก่อนนะยำแมงกิซอนไงไม่เอาไม่เอาลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้โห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 
เอายำแมงกิซอนเออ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 
ท่าเขาก็จะเปลี่ยนไปทุกวันนะคะไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆ โอ้โห ต้องให้หม่ำแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวอ้อนไม่ไหวแล้ว กินอิ่มเรียบร้อยปะไปล้างปากแปรงฟันกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะไปกันเลยพวกเรา ไปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกันค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศยามเช้านี้ขึ้นรถไปเที่ยวเหรอ ขึ้นรถว้ายขึ้นรถ ช่วยด้วยรถแม่นิก <laughs> ลงมาดีกว่า <laughs> เอ้ยขอหม่ำเลยไอ้หมูอ้วน ไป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 พวกเราไปอาบน้ำขัดตัวดีกว่า ไปกันเลยพวกเรา ปูนปูน อาบน้ำยามเช้าค่ะพี่ๆวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนอากาศร้อนค่ะแดดแรงมากค่ะพี่ๆร้อนตั้งแต่เช้านะคะบรรยากาศแบบว่ามันอบอ้าวอะค่ะเนี่ยค่ะ แดดแรงนะคะแดดแรงค่ะ เข้าหน้าหนาวที่ร้อนมากนะคะสำหรับวันนี้ <laughs> แต่วันอื่นๆก็มีลมหนาวมีเย็นบ้างแต่วันนี้เนี่ยร้อนเลยนะคะพี่ๆเนี่ย ดูค่ะแดดจ้าท้องฟ้าสดใสเปรี้ยงปร้างเลยนะคะพี่ๆพอแสนสำหรับเช้านี้ก็นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน ดูค่ะพี่ๆขออนุญาตใช้แสง จ้าหน่อยให้พี่ๆเห็นเนาะตกมันหนักมากนะคะ สังเกตดูบริเวณขมับนะคะน้ำมันตกมันไหลออกมาแบบ สุดแรงมากเลยนะคะพี่ๆดูนะคะตกมันแรงมากค่ะนะคะ น้ำมันตกมันไหลมาแรงมากนะคะก็ ต้อง ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ เฝ้าดูให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ตาแป๋ว โอ้ตาแป๋วนอนลงอาบน้ำโอ้เทื่องทางก่อนเทื่องทางยังไง เทื่องทางยังไง
เดี๋ยวลงลงก่อนไปนั่งลง
<laughs>
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
พ่อฉีดน้ำให้หนูด้วย สปาสปา นางหิวน้ำนางหิวน้ำแล้วดูบรรยากาศร้อนๆด้วยนะคะ
มานั่งแช่ก้นแช่ก้นหน่อย
นั่งแช่ก้น <laughs> นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆยังไงไหนแม่ดูซิว่าวันนี้ เอานั่งลงดีๆนั่งดีๆ <laughs> ก็นั่งลงธรรมดาโลกจะจำยังไงเนาะก็ต้องเอาหัวลงก่อนแล้วกันโอ้ยเปื้อนหมดเลยไอหมูอ้วน อาบน้ำยามใสๆค่ะน้ำเปลี่ยนทุกวันนะคะแต่ว่าตาแป๋วลงก็จะเปลี่ยนสีทันทีนะคะพี่ๆหนูเปลี่ยนน้ำอาบน้ำให้ลูกทุกวันนะคะ อาบในถังไม่สะใจต้องออกมาข้างนอกด้วยค่ะพี่ๆเพราะว่าจะได้เล่นเล่นโคลนนะคะจะได้เล่นโคลนค่ะ เราไปดูผิวจริงตัวจริงเสียงจริงของตาแป๋วซะหน่อยนะ นี่เอานอนเล่นบนกองหญ้าเลย นอนเลย ไม่รอใครทั้งนั้น โอ้จัดเต็มไปเลยปูนปูนไปเลย อย่าโกงดากแรงลูกเราเป็นสาวนะ เราเป็นสาว <laughs> โอ้ยจังแม่นเนาะ อาบน้ำกันค่ะยามเช้าๆค่ะพี่ๆหนูแป๋วแหววนะคะอาบน้ำจ้า ยังไม่สะอาดเลยเนี่ยตรงหัวเนี่ย อาบน้ำซะก่อน <laughs> พุงป่องมาก โอ้ยแล้วดูค่ะแล้วดูค่ะอาบน้ำธรรมดาโลกจะจำที่ไหนล่ะ ดูค่ะ เอา <laughs> ไอเหยียบสายยางนะตาแป๋ว อีนางเหยียบสายยางเนี่ยพี่น้ำไม่ออกเลยนะ ไปแล้วไปดีกว่าจะลงถังอีกหรือเปล่า ลงถังซะก่อนนะ ยอมอาบน้ำนิ่งๆแล้วค่ะพี่ๆนะคะ หลังจากเมื่อตะกี้นี้ก็มีความตื่นเต้นนิดนึงนะคะอุ้ยดูค่ะ แน่นดึบเลยค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์อาบน้ำกันยามเช้าค่ะพี่ๆตัวน้อยๆให้คุณพ่ออาบน้ำให้นะคะ อุ้ยตัวแน่นดึบเลยผิวจริงตัวจริงเสียงจริงนะจ๊ะพี่จ๋า ดู แล้วดูแต่ละท่า ทับสายยางลูกน้องนางทับสายยางนะคะ อาบน้ำสวยๆ ออกกล้องพี่ๆจะได้เห็นผิวสวยๆของหนูด้วย <laughs> ปกติเห็นแต่ผิวที่แบบ ทาแป้งทุกวันนะคะวันนี้ให้เห็นผิวสวยๆบ้างเนาะ ปกติก็จะคลุกโคลนคลุกอะไรตามตัวทุกวันนะคะ38สีนะคะ วันนี้ อาบน้ำสวยๆล้างปากล้างหน้าแปรงฟันซะก่อน นี่ บริเวณตรงนี้เราสังเกตดูแลอย่างดีแล้วนะคะไม่มีเศษเล็กเศษน้อยที่จะบาดน้องได้นะคะ เมื่อยัง อาบน้ำเสร็จยังโอ้ มีเป่าน้ำด้วยมีเป่าน้ำด้วย ทักทายคุณพ่อก่อนอยู่ใกล้กันเล่นด้วยกันมากไม่ได้นะคะเราต้องให้เวลาส่วนตัวของพ่อด้วยเนาะ โอเค ไปที่พักเราดีกว่า พ่อ อย่าถูพ่อแรงนะนางพ่อเขาตกมันอยู่นะลูก พ่อเขาตกมันอยู่ <laughs> ไป พวกเราไป เราไม่ก่อกวนพ่อแล้วเราไปที่พักเราดีกว่า วันนี้พ่อน้ำมันตกมันไหลหนักมากเลยค่ะพี่ๆ20 พฤศจิกายนนะคะ2564บ่อน้ำมันไหลอาบเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ตาแป๋วอาบน้ำพักผ่อนแล้วนะคะ อาบน้ำพักผ่อนแล้วสบายใจเย็นตัวเย็นเนื้อสบายใจเลยค่ะวันนี้นะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะในอาบน้ำ2 ครั้งแล้วนะคะอาบน้ำครั้งที่1ช่วงประมาณ เกือบจะ8 โมงนะคะอันนี้ครั้งที่2นะคะประมาณ10 โมงนะคะจะ11 โมงนะคะพี่ๆเพราะว่า มันร้อนนะคะแดดมันแรงนะคะเรายังรู้สึกตัวว่าเราร้อนน้องช้างเนี่ยผิวหนังเขาหนากว่าเราเยอะมากนะคะเขาก็ต้องร้อนกว่าเรา มากๆเลยนะคะมากๆเลยนะคะพี่ๆก็ อาบน้ำให้ลูกก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะพี่ๆน้องนิกฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมินนี่ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะให้กินน้ำก่อนให้กินน้ำก่อนเขาหิวน้ำ ให้พ่อกินน้ำก่อนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะ ปูนปูน